สวัสดีครับวันนี้เรามาจะมารีวิวการติดตั้ง ชุด แปลงจากกระบุกลูกลอยถังบนมาใส่เป็นกระบุกผ้าปั๊มนะครับนี่นะครับชุดแปลงที่เรา เราขายไปก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่แล้วก็พวกนี้นะครับใส่น้ำมันใส่น้ำมันอะไรให้อ่าอันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม หลังจากที่เราแกะ หน้าแป้นเดิมออกแล้วแป้นขบวออกแล้วอันนี้ก็มีเขาไอ้ปากเกนแท้อยู่ นะครับ แล้วก็สังเกตตรงรูด้านขวามือ ทำไงก็ได้ให้ลมมันออกมานะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเช็คใหม่อ่า ตัวนี้ เนี่ยครับลมออกนะครับผมแสดงว่าลมจากในห้องเครื่อง สามารถเข้ามาตรงนี้ได้อ่าอันนี้เราก็ประกอบเลยนะครับผม ประกอบเลยที่สองร้อยอาจจะต้องใช้กาวช่วยหน่อยนะครับผมเพราะถ้าเกิดผมตัดหน้าแปลนไปแล้วมันจะไม่เสมอ มันจะต่ำลงไปเวลาใส่สายคันเร่งจะมีปัญหา
ชุดแปลงชุดละแปดร้อยรวมส่ง ปากคาบู สิบห้ามิล ชุดละแปดร้อยพร้อมประกอบนะคะ มี ที สองร้อย ที ดี สี่ศูนย์ จี สี่ เค สามสองแปด มีชุดแปลงทุกรุ่นค่ะ อยากใส่รุ่นไหนก็ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
อัดให้แน่นเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ผมจะใช้กาวช่วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ตัดหน้าแปลน นี่ครับ ต้องใช้กาวช่วยถ้าว่าไม่ใช้กาวช่วยมันจะรั่ว นี่ครับแล้วก็ ใส่ไปตรงนี้เลย กาวอัดหัวน็อตไปเลยครับอัดไปเถอะเยอะๆกันรั่วตรงหัวน็อตเฉยๆนี่ครับชุดแปลงที่เราให้ไปก็จะเป็นแค่นี้เอง ค่าประกอบเรียบร้อย
เสื้อ ที สองร้อย ถ้าเกิดมันเป็นเสื้อแท้อะเขาจะมีรูมาให้ ถ้าเกิดเป็นเสื้อจีนอะเราต้องไปเจาะรูเองนะคะ
ถ้าเป็นเสื้อจีนต้องเจาะรูเพิ่มนะครับ อืม อ่าลูกชายปนเปลี่ยนนะครับแล้วสายลมเราก็มาเสียบไว้ตรงนี้ ใส่แวคคัม นี่แล้วคาบูเราก็เช็คไปให้ทุกตัวนะครับรูตรงนี้ตรง แหวนกรองอากาศใส่ไป นี่ครับ ทากาวไปลงตรงหัวน็อตเลยครับทาให้มันเยอะหน่อยให้มันล้นออกมาเพราะเวลาเราอัดประเก็นเข้าไป มันจะได้ไม่รั่วออกตรงหัวน็อตนะครับเพราะเป็นการแก้ปัญหาการติดหัวสายเร่งครับผมเพราะถ้าเกิดผมตัดหน้าแปลงคาบูไปปุ๊บเวลาหน้ามันจะใส่สายเร่งไม่ได้ นี่นะครับแค่นี้เอง นี่นะครับสายเร่งมันจะติดตรงนี้นิดนึง วิธีแก้ แค่นี้ครับผม มันจะใส่สายเร่งได้แล้ว ส่วนสายน้ำมันแล้วก็มาอย่างนี้ เข้าตรงนี้หน่อยเดียวครับ นี่ครับอ่า เป็นอันว่าเสร็จพิธี เดี๋ยวเราก็ใส่ กรองอากาศเหมือนเดิม นี่นะครับสายเร่งเราก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลย ปกติ นี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ไม่ไม่นั่นนะครับผมอันนี้ทำวิธีติดตั้งให้ดูเฉยๆเพราะ สตาร์ทไงมันก็ติดอยู่แล้ว เพราะเครื่องเครื่องมันติดมาอยู่แล้วครับผมสตาร์ทไงก็ติด
แต่ไม่ติด
นะ
และและและไม่สตาร์ท
อันนี้ทำคลิปการประกอบให้ดูไง
เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินใช่ไหม
อ่าใช่นี่ครับผมเนี่ย
นี่ก็จะไป
แค่นี้
สี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่นะครับโอเคมีแค่นี้ครับผมคลิปการประกอบชุดแปลงบูทีดีทีสองร้อยมิซูทีสองร้อยนะครับ จากถังบนใส่เป็นคาบูปั๊มนะครับโอเคครับผมมีแค่นี้ครับ
ถ้าถ้าเกิดเป็น ที ดี สี่สิบอ่ะ
เหมือนกันแต่ต้องเจาะเสื้อ แค่นี้เอง
ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ ขอบคุณครับ